สวัสดีครับนักศึกษานะครับ ในส่วนของวันนี้ผมติดภารกิจก็เลยขอเป็นการอัดเสียงนะครับ และภาพไปให้พวกเราได้ศึกษาด้วยตัวเอง หลังจากที่เราเรียนมาบ้างแล้วในส่วนของครั้งที่ผ่านมาก็ในส่วนของตัวคุณภาพน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนของวันนี้เราจะมาเพิ่มในส่วนของอาหาร ซึ่งอย่างที่กล่าวไว้นะครับ ทั้งอาหารและคุณภาพน้ำก็มีผลต่อการกินอาหารและการเจริญเติบโตของปลาทำให้ปลามีสีที่สวยงามนะครับ เติบโตดีแข็งแรงนะครับ แต่ว่าในส่วนของปลาสวยงามเนี่ยเราก็เน้นตรงที่สีสันนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งสูตรอาหารที่เขาพยายามสร้างปรับมาก็เพื่อทำให้ส่วนของปลามีความสวยงามมีสีสันที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในส่วนของการวัดผลการเรียนรู้ของวิชานี้นะครับ ช่วงนี้ก็มีช่วงที่ใกล้เทศกาลประกันคุณภาพการศึกษานะครับ เรามาเรียนรู้แต่ละหลักสูตรก็พยายามจัดการเรียนการสอนให้เราได้มาตรฐานนะครับ มีการวัดผล เพราะฉะนั้นในส่วนของวันนี้นะครับจะให้รู้ส่วนของสองคำนะครับ ไม่แน่ใจว่ารู้กันหรือเปล่าในส่วนของ learning outcome หรือว่า course learning outcome นะ course ก็คือในส่วนของรายวิชาที่เราต้องเรียนรู้ผลลัพธ์การเรียนรู้ของรายวิชานะครับ จริงๆมันมี course learning outcome นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆ learning outcome นะครับ แล้วก็ในระดับของหลักสูตรก็อาจจะมีส่วนของ พี แอล โอ Program Learning Outcome นะครับ ว่าแต่ละหลักสูตรเขามุ่งที่จะสอนให้พวกเราเป็นไงนะครับ แล้วโดยหลักการโดยประกันคุณภาพการศึกษาตอนนี้ก็คือเขาก็พยายามวัดหรือว่าตรวจสอบว่าพวกเราจบไปแล้วได้มาตรฐานผลลัพธ์การเรียนรู้ตามที่เขาคาดหวังไว้หรือเปล่านะ ตามที่เขาคาดหวังก็คือทั้งตัวเราทั้งตัวผู้ใช้บัณฑิตนะครับ ผู้ปกครองหรือว่าอาจารย์อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นลองไปดูแล้วกันนะ ถามอาจารย์แต่ละท่านนะ เรียนหลายวิชาในส่วนของซัมเมอร์นะครับ ว่าเขามีส่วนของตัวผลลัพธ์การเรียนรู้ของรายวิชาแต่ละรายวิชาเป็นไงนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนของวิชานี้ในช่วงของซัมเมอร์จะไม่มีการสอบกลางภาคและปลายภาคนะครับ เนื่องจากเวลาสั้นๆ แล้วก็เข้าใจว่าทุกคนมาเรียนเพื่อที่จะนะครับให้ได้เกรดที่ดีขึ้นนะครับ แล้วแน่นอนว่าโอเคบางคนถ้ามีใส่ใจแบ่งเวลามาได้นั้นก็แล้วแต่ว่าเราประมาณไหนนะครับ กิจกรรมประกอบด้วยการจัดและดูแลตู้ปลานะครับ อันนี้คุณอาจจะทำเป็นกลุ่มที่คณะเทคโนโลยีการประมง หรือว่าทำด้วยเดี่ยวที่บ้านที่หอพักนะครับ ในส่วนของซัมเมอร์เทอมนี้ถือว่าเป็นเทอมแรกนะครับ ถ้าเราไม่นับโควิดเนี่ยก็มีการที่จะใช้เรียกว่า การเรียนรู้แบบผสมผสานไฮบริดนะครับ เพราะว่าแต่ละคนบางคนอยากเอ่ออยู่บ้านแต่ว่าก็อยากเรียนอะไรประมาณนี้ก็ลองดูจัดสรรเวลานะครับ บริหารจัดการเวลาเรียนให้ครบนะครับ แล้วก็ส่งงานให้ครบนั่นคือสิ่งที่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อตอนนี้เราติดตามการจัดประกวดตู้ปลา ครั้งที่สองแล้วใครที่ยังไม่ส่งภาพนะครับ ขอให้ดำเนินการส่งภายในเวลาที่กำหนดด้วย กิจกรรมถัดมาก็คือการเพาะพันธุ์ปลากัด ซึ่งการเพาะพันธุ์ปลากัดเนี่ยก็อาจจะทำได้ทั้งเป็นกลุ่มนะครับ คุณได้กลุ่มของตู้ปลามาแล้ว คุณก็ไปช่วยกันทำนะครับ แต่ว่าถ้าใครใครที่อยู่ที่บ้านที่หอพัก คุณก็ต้องดำเนินการด้วยตัวเอง อันนี้ผมก็แจ้งข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าติดขัดอะไรตรงไหน อย่าลืมนะครับ ทุกขั้นตอนเก็บภาพทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวไว้เป็นประกอบด้วยหลักฐานว่าคุณได้ทำจริงนะครับ หรือว่าทำไปแล้วมีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะเพาะแต่ว่าไม่ได้พูดชี้ทำนะครับ ว่าเดี๋ยวคุณก็ไม่ใส่ใจเลี้ยงไปเลี้ยงมาเอาไปทิ้งไหมแมวกินบ้าง อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เกิดปัญหาขึ้นมา อีกอันหนึ่งที่จะวัดเราก็คือ วัดความรับผิดชอบนะครับ ทักษะการสื่อสารด้วยในส่วนของใบงานที่ออกมาเป็นลักษณะของคำพูดนะครับ แล้วอย่าลืมว่าทุกครั้งที่ถ้ามีการสอนสดนะครับ อันนี้คลิปคุณก็ไม่ไม่ต้องไปลงชื่อใน Microsoft Teams นะครับ ให้ลงชื่อใน Microsoft Teams ขณะบรรยายนะครับ ซึ่งการให้ลงชื่ออาจจะมีวิธีการแตกต่างกันไปแต่ละ คลิปแต่ละเวลาในการจัดการเรียนการสอน แล้วไฮไลท์สีเหลืองก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมประกวดตู้พันไม้น้ำปลาสวยงาม ครั้งที่แล้วใครที่เข้ามาเรียนนะครับ ครั้งก่อนหน้านี้ผมก็ได้แจ้งไปแล้วว่า สำหรับคนที่ไม่สะดวกในการเข้าร่วมกิจกรรมปลายพฤษภาที่ เชียงใหม่นะครับ คุณก็ไปหากิจกรรมที่มาทดแทนได้นะครับ ครั้งก่อนก็มีเพื่อนของเราบางคนไปร่วมกิจกรรมในการประกวด ปลาสวยงามนานาชาติประกวดปลากัดนะครับ ก็มีหลักฐานมาแล้ว แต่ขอให้สรุปตามไกด์ไลน์ตามใบงานมานิดนึงนะครับ ว่าไปแล้วได้อะไรบ้าง เพื่อ นะครับเราเราจะได้รู้ว่าคุณได้อะไรบ้าง หรือว่ามีอะไรที่จะปรับปรุงตรงไหนนะครับ แต่บางคนก็เนื่องจากสไตล์นักศึกษารุ่นใหม่นะครับ ตอบส่วนของคำถามมาค่อนข้างจะสั้นนะครับ หรือบางครั้งเอ๊ะประเด็นตรงประเด็นหรือเปล่าที่อาจารย์ให้ไปนะครับ แต่ว่าก็ยอมรับแหละว่าคุณจริงใจนะครับ มีคนตอบว่าอะไรนะ เอ่อเข้าร่วมกิจกรรมในส่วนของการประกวดประกาศเจอรุ่นพี่แม่โจ้นะครับ ได้พระมาหนึ่งองค์นะครับ แต่นั่นคือส่วนของเป้าหมายสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เวลาส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมประกวดประกาศ คุณก็อาจจะโอเคได้เห็นลักษณะของเอ่อปลากัดที่หลากหลายนะครับ มีการพัฒนาสีสันสวยงามนะครับ มากกว่าที่เห็นตามที่อาจารย์สอนเลย มีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจคนประกวดเยอะมากมายอะไรประมาณนี้นะครับ มีกิจกรรมที่เขาซื้อขายปลากัดอยู่ด้วยหรือเปล่า หรือว่าขายอะไรเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ นั่นคือสิ่งที่เรา อยากจะให้คุณได้ เรียนรู้นะครับ เสริมนอกชั้นเรียนใช่ป่ะนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีช่วงประกวดนะครับ ปลาประกวดในส่วนของตู้พันไม้น้ำ คุณก็ลองไปดูในส่วนของตัวร้านค้า หรือว่าธุรกิจปลาสวยงามที่ใกล้บ้านนะครับ ประมาณไหน หรือบางครั้งผมให้ลักษณะของเอ่อคาเฟ่หรือรีสอร์ทที่เขามีส่วนของปลาสวยงามเป็นแหล่งดึงดูดเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครสงสัยก็สามารถที่จะถามมาได้ทั้งในส่วนของไลน์กลุ่มและไลน์ส่วนตัวนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคำถามบางอย่างเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนด้วย คุณก็โยนมาในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ ผมจะได้ให้ข้อมูลนะครับ นั้นคือโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับที่ผมคาดหวังจากพวกเรานะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือส่งงานให้ครบ ทำให้ครบถ้วนนะครับ ส่งตามเวลา ถ้าคุณทำได้ตามนั้นก็คงไม่ปัญหานะครับ ผมมีเกรดที่จะให้คุณได้อยู่แล้วนะครับ ไปเจอในส่วนของปลาเลี้ยงห้าเลี้ยงง่ายนะครับ โอเค เลี้ยงง่ายในคอนโดที่เลี้ยงได้ในหอพักที่คุณเลี้ยงได้นะครับ บางครั้งเวลาเราพูดถึงการเลี้ยงปลา เอ๊ะ มันต้องใช้พื้นที่ใหญ่ยักษ์อลังการหรือเปล่านะครับ ส่วนของกิจกรรมคนที่เรียนออนไลน์ครั้งนี้ คุณจะเห็นว่าบางคนก็จัดลักษณะของมินิมอลขนาดเล็กมาให้เห็นนะครับ แต่บางคนก็โอเคจัดมาอลังการ อันนั้นก็แล้วแต่นะครับมีในส่วนของเขาโพสต์นะครับ แนะนำในส่วนของห้าปลาที่เลี้ยงในคอนโดใช่ป่ะ ปลาสอด ปลาหางนกยูง ปลากัด ปลานีออน ปลาม้าลายนะครับ แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่า เอ๊ะ แล้วเลี้ยงปลาอะไรดีที่แมวไม่กิน แมวไม่กวนอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็เลยมีไปสืบค้นมาดูนิดนึงนะ ก็บอกความรักทำให้คนตาบอดนะครับ แต่ปลาทอดทำให้แมวอิ่มนะครับ แล้วมีคำถามต่อไปว่าแมวอ่ะจริงๆมันชอบกินปลาหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูทาสแมวทั้งหลายก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ลองสังเกตนิดนึงให้เวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลองสังเกตว่าตู้ปลาของเพื่อนนะครับ หรือว่าของเราเองก็ไม่รู้นะครับ มีอะไรที่ผิดปกติในส่วนของตรงนี้บ้างเปล่านะครับ ครับ ไม่แน่ใจว่านะครับ เอ่อ ในส่วนนี้เห็นกันหรือเปล่านะ เห็นว่าอาหารล่องลอยอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ อย่าลืมนะครับ อาหารซึ่งจะเชื่อมโยงในส่วนของกิจกรรม เอ่อ การเรียนรู้วันนี้ก็คือนะครับ อาหารคุณต้องดูว่าอาหารมีการเหมาะสมกับขนาดปาก มีการเหมาะสมกับพฤติกรรมนะครับ หรือว่าอาหารมีกลิ่นดึงดูดสัตว์น้ำหรือเปล่า อันนั้นก็มีผลนะครับ แต่ว่าถ้าให้อาหารเยอะเกินไปนะครับ แล้วปลาไม่กินเนี่ย มันก็เอ่อทำให้เกิดการเน่าเสีย ทำให้น้ำเน่าเสีย เกิดปัญหาขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นให้พวกเราระมัดระวังนิดนึงครับ เวลาให้อาหารปลาลองดูสังเกต อย่ารีบนะครับ บางคน เอ๊ะ มารีบรีบต้องไปทำธุระ มาถึงก็ นะครับตัวแทนเพื่อนให้มาก็เป็นไงครับโรยอาหารเข้าไปตามภาพที่เห็นนะครับปลากินไม่กินไม่รู้นะครับฉันมาให้แล้วฉันเซ็นชื่อแล้วฉันกลับอะไรประมาณนี้คงไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้ก็พูดไปบ้างแล้วว่าการให้อาหารขนาดของอาหารก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับขนาดของปากนะครับใครที่เพาะพันธุ์ปลากัดออกมาแล้วจะเห็นว่าเป็นไงครับปลาตัวเล็กขนาดปากมันก็เล็กเพราะฉะนั้นก็ต้องหา เอ่ออาหารให้มีขนาดที่ใกล้เคียงกับขนาดปากด้วยนะครับ แล้วก็พฤติกรรมการกินอาหารของปลานะครับบางชนิดกินอาหารตามพื้นน้ำสังเกตหรือเปล่าบางชนิดกินอาหารที่ลอยเอ่อบนพื้นน้ำหรือบางชนิดก็ไม่ได้สนใจกินได้หมดทั้งเอ่อบนน้ำกลางน้ำปลายน้ำอันนี้ก็คือสิ่งที่ นะครับเราก็อยากจะให้พวกเราได้เรียนรู้ในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของอาหาร คลิปที่จะให้ดูนะครับเป็นคลิปก็เช่นเดียวกันนะครับทีมของอาจารย์เพราะฉะนั้นใครสไตล์ทำคลิปคุณดูแล้วกันบางครั้งเรื่องบางเรื่อง นะครับบางคนรู้แล้วบางคนไม่รู้บางคนรู้มากกว่าสิ่งที่เห็นแล้วคุณลองดูแล้วกันถ้าใครอยากสไตล์อยากมีตัวตนในส่วนของตัว บนสื่อออนไลน์บน YouTube นะคุณลองหาคอนเทนต์ดีๆนะครับแชร์ให้คนอื่นได้รู้เหมือนกันนะหรือว่าคนมาเรียนอะไรแล้วว้าวอะไรประมาณนี้ก็แชร์ให้เพื่อนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะวิชานี้นะวิชาอื่นหรือวิชาในหลักสูตรก็ได้ที่ก็คิดว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้ คนอื่นได้รับรู้ด้วยนะครับส่วนของคลิปนี้นะครับลิงก์ผมใส่เข้าไปในส่วนของตัว Microsoft Teams แล้วนะครับลองดูหรือว่ากดจากลิงก์นี้ก็ได้นะครับใช้เวลาประมาณ สี่จุดห้า นาที สี่ นาทีครึ่งเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันสิ่งที่เราให้อาหารมากับสิ่งที่อาจารย์ก็พูดนะครับเป็นลักษณะที่เดียวกันหรือเปล่านะครับ ถัดไปนะครับการจัดการอาหารปลาสวยงามนะครับอาหารปลาก็อย่างที่บอกนะครับมันมีถ้าแบ่งตามประเภทอาหารที่ให้ก็มีทั้งอาหารมีชีวิต อาหารแช่แข็งอาหารผงอาหารแห้งอาหารเม็ดนะครับเราสามารถแยกความแตกต่างได้หรือเปล่ามันมีอะไรตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะว่าไปในรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับปริมาณที่ให้ให้กี่ครั้งนะครับที่คุณดูแลตู้ปลามาแล้วคุณแบ่งมาคุณให้วันละกี่ครั้งนะครับจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องให้เยอะให้บ่อยนะครับก็ให้ตามความเหมาะสมแล้วกัน นะครับ ถัดไปนะครับพูดถึงรายละเอียดย่อยก็คืออาหารมีชีวิตนะครับก็ชื่อมันก็บอกแล้วอาหารมีชีวิตอาหารมีชีวิตมีความจำเป็นยังไงนะครับอาหารมีชีวิตบางครั้งมันก็ช่วย เราได้ระดับหนึ่งก็คืออะไรครับไม่ทำให้น้ำเสียเพราะมันยังมีชีวิตอยู่ใช่ป่ะนะครับถ้าปลากินนะครับแต่ว่าอาหารบางชนิดอาหารมีชีวิตขนาดเล็กพอปลาไม่กินหรือว่ากินไม่หมดเนี่ยมันก็ตัวโตบางครั้งตัวโตใหญ่กว่าปลาก็มีนะครับในกลุ่มของไรทะเลไรน้ำเค็มอาร์ทิเมียนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มของอาหารของมีชีวิตของสัตว์น้ำซึ่งบางครั้งอาหารชีวิตมีชีวิตก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับอาหารมีชีวิตบางอย่างเนี่ย มันก็อาจจะเป็นพาหะนำโรคมาให้สู่ส่วนของตัวสัตว์น้ำได้นะครับ อาหารชีวิตอีกอย่างก็คือกลุ่มของกุ้งฝอยนะครับ ซึ่งอาจจะมีกุ้งฝอยแช่แข็งด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอาหารของเอ่อปลามังกรนะครับ ก็อาจจะมีการจำหน่ายบนสื่อออนไลน์ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada แล้วลองไปสืบค้นดูนะครับว่าเขามีผลิตภัณฑ์จำหน่ายอะไรมากมายขนาดไหนนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่นำเข้าจากเอ่อประเทศจีนทำกันเยอะเหมือนกันนะครับ หนอนแดงก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกแล้วคุณก็ต้องพยายามสังเกตนิดนึงนะครับ แต่ละชนิดก็ขนาดแตกต่างกันนะครับ ความชอบของสัตว์น้ำก็อาจจะแตกต่างกัน ถ้าเอามาใช้นะครับ ถามว่าแช่แข็งดีไงนะครับ บางครั้งแช่แข็งก็ดีในลักษณะที่แน่นอนนะครับ ขนส่งมาไกลได้นะครับ แล้วก็เป็นไงครับ มันก็ช่วยในการฆ่าเชื้อเอ่อโรคได้ระดับหนึ่งนะครับ บางครั้งความเย็นช่วยในการฆ่าเชื้อโรคได้ในกลุ่มของตัวเอ่อเชื้อโรคบางชนิด ไรแดงแช่แข็งก็มีแล้วนะครับ แทนที่เราจะไปช้อนอยู่นะเพราะฉะนั้นลองดูดูดูราคาถ้าเกิดใครจำเป็นต้องใช้หรือว่าต่อไปที่ต้องเอามาใช้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ซื้อมาใช้ลองนะครับ เดี๋ยวว่าเทอมหน้าจะซื้อมาให้พวกเราลองใช้ดูนะครับ ลูกน้ำนะครับ อันนี้ก็อาจจะคุ้นเคยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอ่อตอนหลังก็มีการทำลูกน้ำอัดเม็ดออกมานะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นการโปรเซสเก็บไว้ให้ใช้ได้นานๆ ซึ่งบางครั้งการหาลูกน้ำให้ช่วงเอ่อตรงจังหวะก็อาจจะมีปัญหานะครับ หรือบางครั้งคุณเพาะลูกน้ำเองเป็นไงครับ อสมก็มาคว่ำเอ่อถังเพาะลูกน้ำของพวกเรานะครับ เพราะว่าอะไรเป็นพาหะของเอ่อโรคอะไรประมาณนี้นะครับ หรือบางครั้งนะครับเขาจำหน่ายในลักษณะของชุดพร้อมเลี้ยงไส้เดือนน้ำนะครับ ได้จริงไม่ได้จริงนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ โดยให้ประชาสัมพันธ์บอกโอเคไม่ต้องง้ออะไรแดงแล้วใช้ไส้เดือนน้ำแทนนะครับ แล้วก็เอ่อไม่จำเป็นต้องเลิกซื้ออาหารแช่แข็งนะครับ อันนี้ก็ให้เข้าใจนะ ไม่รู้เราเข้าใจถึงหัวอกปลาหรือเปล่านะ บางครั้งเอ่อเราก็ไม่อยากกินอาหารแช่แข็งอาหารกระป๋องใช่ป่ะมันสู้อาหารสดไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครที่ถนัดอะไรนะกลุ่มของหอยลายหอยตะโกม เอ้ยไม่ใช่หอย หอยเอ่อนางรมอะไรประมาณนี้ คุณก็ไว้ต้องกินสดนะเอามาทำให้สุกมันก็คงไม่อร่อยอะไรประมาณนี้นะห้าอาหารปลากัดที่นิยมมาเป็นอาหารนะครับนิยมใช้เป็นอาหารก็มีกลุ่มของลูกน้ำนะครับไรแดงไรน้ำจืดนะครับหนอนแดงไรทะเลไส้เดือนน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละอันต้องรู้แล้วกันนะครับ ถ้าคุณจะเอามาใช้ในการเลี้ยงปลากัด แต่ว่าเทอมนี้นะครับ เวลาสั้นเราก็ไม่มีการเอ่อประกวดปลากัดนะครับ แต่ว่าเทอมหน้าก็เดี๋ยวจะลองจัดสรรเวลาดูนะครับ ใครที่จบไปแล้วเรียนไปแล้วนะ ถ้ามีปลากัดอยู่อยากเอามาประกวดแข่งขันก็ยินดีนะครับ เดี๋ยวจะประกาศฝากเพื่อนในส่วนของเทอมหน้าถัดไปนะครับ อาหารสดกับปลากัดนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ อย่างที่บอกข้อดีก็คือสารอาหาร เขาคิดว่าสารอาหารครบถ้วน แต่ว่าอาหารเม็ดบริษัทก็พยายามทำให้ครบถ้วนเหมือนกันนะครับบางครั้งเร่งสีสันก็ไม่เชิงนะครับว่าเอ๊ะเกิดมันถูกเป็นข้อดีทั้งหมดหรือเปล่านะครับปลาเจริญเติบโตเร็วที่ว่าปลาเจริญเติบโตเร็วเพราะว่าปลาอาจจะกินอาหารมีชีวิต ได้ดีกว่านะครับแล้วก็สัตว์น้ำบางชนิดก็อาจจะ ต้องการไวหรือว่าต้องการให้เหยื่อมันเคลื่อนไหวถึงจะไปงุบกินอะไรประมาณนี้นะปลาแข็งแรงสีสวย ข้อเสียนะครับ ข้อเสียนะครับก็คือคุณภาพน้ำเสียไวอันนี้ก็อาจจะแล้วแต่ว่าถ้าคุณเอาอะไรนะไรแดงเอาหนามแดงที่มีการส่วนของน้ำเสียเพราะว่ากลุ่มพวกนี้อาจจะอยู่ในน้ำเสียนี่ก็อาจจะทำให้คุณภาพน้ำของเราเสียไว นะครับแล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียแฝงมากับอาหารสดนะก็เป็นที่มาว่าบางครั้งก็เลยต้องไปฟรีซให้ตัวแบคทีเรียไม่ได้ทำงานนะครับ ฟรีซก็คือแช่แข็งนะครับเดี๋ยวเอ๊ะฟังไม่ทันผม pronunciation ไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะครับ มีแอมโมเนียในน้ำสูงจากขี้ปลานะครับบางครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นได้เก็บไว้ได้ไม่นานนะครับนี่คือส่วนของข้อเสียของอาหารสดนะครับ ฝากดูคลิปนิดนึงคลิปนี้โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับมีอยู่ สี่สิบเอ็ด นาทีกับนิดๆนะครับ ไอเป็นคลิปของกบนอกกะลานะครับรายการนอกกะลาว่าด้วยเรื่องหัวข้อของอาหารสัตว์มีชีวิต โดยจริงๆเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับปลาสวยงามเราจะอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีแรกนะครับแล้วก็ตามด้วยหนอนนกหนอนนกก็ใช้ทั้งกลุ่มของปลาสวยงามและก็ใช้ในส่วนของเอ่อสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นด้วยนะครับและหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงกลุ่มของเอ่อหนูกลุ่มของงูอะไรประมาณนี้ซึ่งอาจจะไม่ตอบโจทย์ของพวกเราเพราะฉะนั้นผมก็คาดหวังว่าคุณดูประมาณ สามสิบ นาทีนะครับแต่ใครอยากดูทั้งหมด ก็ ยินดีนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของกิจกรรมวันนี้มีสองอย่างนะครับคลิปที่ให้ดูเพิ่มเติมนะครับคลิปแรกที่บอกไปแล้วแล้วก็คลิปที่สองก็คือส่วนของอาหารมีชีวิตลองดูนะครับได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่จะมาประกอบสิ่งที่ผมได้ แชร์ให้พวกเราได้เห็นนะครับ ส่วนของอาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ดนะครับก็ตามภาพที่เห็นเลยนะครับคุณจะเห็นว่ามีทั้งขนาดสีสันแตกต่างกันนะสีสันที่แตกต่างกันเนี่ยอาจจะส่วนของ ประกอบอาหารที่ต่างกันนะครับแล้วเคยบอกไปแล้วว่าขนาดของอาหาร น้ำหนักของอาหารก็มีผลนะครับว่า ต้องไปดูในส่วนของความสัมพันธ์ของตัวความสัมพันธ์ของขนาดปลา ขนาดปากนะครับแล้วก็พฤติกรรมการกินอาหารของสัตว์น้ำนั้นๆนะครับ ลักษณะของอาหาร ปลามี หลากหลายชนิดนะครับลองดูแล้วกันว่าสิ่งที่เราได้ลักษณะประมาณไหนแต่ส่วนเราตามภาพที่เห็นเมื่อกี้คุณก็เห็นว่ามีอะไรนะเป็นอาหารเม็ดเล็กลอยน้ำใช่ปะครับนั่นคือสิ่งที่เห็น การที่ลอยน้ำก็ต้องลองดูแล้วกันนะครับ มันอาจจะเหมาะสมกับปลาที่กินอาหารบนผิวน้ำ แต่ว่าถ้าปลาที่กินพื้นผิวก็ต้องอาจจะต้องใช้อาหารแบบจมน้ำนะครับ แล้วก็มีอาหารกึ่งจมกึ่งลอยสำหรับปลาที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในกลางน้ำนะครับ ลองสังเกตดูปลาในตู้เราเป็นปลาลักษณะไหนนะครับ ลอยน้ำแบบแผ่นนะครับ ปลาบางทีอาจจะมีลักษณะที่การเป็นลักษณะที่เป็นการแทะนะครับ การให้อาหารปลานะครับ เอ่อ บางครั้งเราก็อยากให้พวกคุณฝึกเวลาที่คุ้นชินนะ ปลาก็พยายามปรับพฤติกรรมของมันแหละนะ โอเค ถ้าคุณให้ตอนเช้า คุณให้ตอนเที่ยง คุณให้ตอนเย็นนะครับ ปลาจะมาตอนนั้น แต่บางครั้งส่วนของเวลานะครับ มันอาจจะมีผลต่ออุณหภูมิของน้ำด้วยนะครับ ให้เข้าใจว่าถ้าน้ำเย็นเกินไปหรือร้อนเกินไปเนี่ย ปลาจะกินอาหารลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงหน้าหนาวจริงๆอ่ะ เราก็ต้องรอเวลายืดเวลาการให้มานิดนึงนะ ถ้าในกรณีที่ว่าตู้ปลาบ่อปลาของคุณอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงนะครับ แต่ว่าบางครั้งอยู่ในหอพักอยู่ในตู้อยู่ในคอนโด ซึ่งมัน มันอุณหภูมิไม่แตกต่างมากก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ปริมาณที่ให้ก็ฝากไว้นะครับ อยู่ขึ้นอยู่กับชนิดของตัวปลาความหนาแน่นของปลานะ พยายามสังเกตนิดว่าสิ่งที่คุณให้ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ดูมันเล็กน้อยแล้วกันนะ มันกินหมดกินไม่หมดอะไรประมาณไหนนะครับ บางครั้งกินไม่หมดก็อาจจะมีผลว่า เอ๊ะ อาหารไม่ได้ถูกใจถูกปากเขาหรือเปล่า หรือว่าขนาดไม่ได้เลยนะครับ หรือว่ามันเก่าเก็บใช่ป่ะนะ การที่ เอ่อกลิ่นของ เอ่อวัตถุดิบบางอย่างมันก็เสียหายไปแล้วนะครับ อุณหภูมิเมื่อกี้พูดไปแล้ว ความเครียดนะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าถ้าคุณเอาปลามาลงตู้ใหม่ๆนะครับ หรือว่าเปลี่ยนน้ำถ่ายใหม่อะไรประมาณนี้นะ ปลาอาจจะปรับสภาพยังไม่อยากกินอาหารไปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็แบ่งไปด้วย และแน่นอนว่าถ้ากินอาหารลดลงคุณลองดูแล้วกันว่าปลาของคุณยังสุขภาพแข็งแรงหรือเปล่า หรือว่าของปลาของคุณมีปัญหาแล้วติดเชื้อติดโรคหรือเปล่านะครับ อาหารแผ่นอาหารลอยนะครับ อันนี้เหมาะสมกับส่วนของปลาผิวน้ำ แต่ส่วนใหญ่ถ้าคุณซื้ออาหารปลาที่อะไรนะ เอ่อ ที่มีคุณภาพมีตารับรองเนี่ย เขาก็แนะนำอยู่แล้วว่าปลาชนิดนี้ ไออาหารชนิดนี้เหมาะกับปลาชนิดไหนให้ประมาณไหนยังไงใช่ป่ะนะ ก็ลองมาปรับดู อาหารจมน้ำก็เหมาะสำหรับปลาที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับพื้นน้ำนะครับ ก็มีขนาดที่แตกต่างกันไป โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการชี้แนะชี้นำในส่วนของอาหารสำหรับปลาสวยงามนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ฝากไว้ให้นักศึกษาติดตามนะครับ หรือว่าไปดูในส่วนของคลิป สอง คลิปที่ผมแนะนำ แล้วก็ติดตามงานนิดนึงใครที่ยังล่าช้าอยู่นะครับ หรือว่าคุณรู้จักใครที่เป็นเพื่อนที่ยังไม่ส่งงานก็พยายามเร่งรีบชักชวนมานิดนึง เพราะว่าเราก็เหลืออีกประมาณแค่ครึ่งเดือนนะครับ ย้ำอีกครั้งผมพยายามจะปิดในส่วนของซัมเมอร์ เทอมนี้นะครับให้เสร็จ ภายในปลายพฤษภานะครับเผื่อใครที่มีวิชาอื่นที่ต้องเร่งรีบที่ต้องไปบริหารจัดการชีวิตนะครับก็ จะได้บริหารเวลาให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะครับที่ เข้ารับฟังนะครับและต้องขออภัยด้วยในส่วนของวันนี้ที่ผมติดภารกิจต้องอัดในส่วนของตัวคลิปเข้ามาแต่ก็เช่นเดียวกันนะครับใครมีปัญหาอะไรสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามเข้าไปในไลน์กลุ่มหรือว่า ช่องทางการติดต่อส่วนตัวได้นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปสดก่อนวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาก็อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ก็ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกคนดีเข้าสู่ บริหารการบริหารประเทศนะครับแล้วเราก็หวังว่า เราก็คงได้คนดีที่จะไปบริหารประเทศเพื่อให้ประเทศมีความก้าวหน้า นะครับอย่างยั่งยืน โอเคครับผมขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ